ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านสอนว่าการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนานั้นรวมกับไปหาจุดอันเดียว จุดอันเดียวคืออันใด จุดอันเดียวอยู่ที่ไหน จุดอันเดียวเพื่อใจถึงความสงบ หาความสงบ จากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าหาความสงบจุดนี้คือความสงบ เมื่อความสงบแล้วก็เดี๋ยวมันจบ ก่อนจะสงบนั้นน่ะเราจะรู้เรื่องว่าเราจะทำยังไงใจเราก็จะสงบ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อจิตเราไม่สงบเราจะทำยังไงมันถึงจะสงบ นี่ ถ้าเมื่อจิตสงบแล้วก็ถึงจุด ของพระผู้มีพระภาคของเรานั้นน่ะ ที่ท่านต้องการที่สุด แก่พุทธบริษัททั้งหลายนั้น เรื่องที่จิตของเราที่ไม่สงบนั้น เพราะว่าจิตของเรานั้นน่ะไม่ถึงธรรมะอันแท้จริง ไม่ถึงจุดธรรมะอันแท้จริง จิตเรายังโง่อยู่จิตเรายังไม่ฉลาด ไม่มีปัญญา รู้เท่าตามความจริงๆในสภาวะธรรมทั้งหลาย สภาวะธรรมทั้งหลายนั้นที่เรียกว่าปฏิบัติธรรมะ อะไรมันเป็นธรรมะ ทุกอย่างสิ่งที่ไม่เป็นธรรมะไม่มี คือของทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละท่านเรียกว่าธรรมะ จะเป็นรูปที่เรามองเห็นด้วยตาก็ตาม นะ จะเป็นนาม สิ่งเรามองเห็นด้วยตาไม่ได้ก็ตาม เป็นธรรมะกันทั้งหมดเลยทีเดียว นี่เรียกว่าธรรมะเรียกว่าสภาวะ สภาวะคือความมันเป็นอยู่อย่างนั้น มันเป็นเองของมันอยู่อย่างนั้น แม้พระพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นก็ตามไม่บังเกิดก็ตามสภาวะธรรมเป็นอยู่อย่างนั้นเอง ไม่แปรไปเป็นอย่างอื่น ที่นี่ความไม่สงบของเราทั้งหลายนั้น คือยังไม่ได้ประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรม เช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสว่าให้เห็นให้ถูกต้อง เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมากัมมันโต สัมมาวาจา สัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละ8ประการเนี้ย ไม่ใช่มี8มันองค์ของมรรค มี8อย่าง มรรคมีองค์8เป็นองค์ของมันมรรคมีอันเดียว คือเอกายมรรค เป็นมรรคอันเดียว และก็เป็นของบุคคลที่จะสัญจรไปคนเดียวไปผู้เดียว ไปแต่ผู้เดียว แต่ว่ามีองค์8ประการ เมื่อเรามาเห็นชอบ ดำดิมันก็ชอบ วาจามันก็ชอบการงานก็ชอบเลี้ยงชีวิตมันก็ชอบ ตั้งสติก็ชอบตั้งใจก็ชอบพยายามก็ชอบ นี่มันถึง มันชอบที่ตรงไหนมันชอบอยู่ที่ใจของเราเนี่ยแหละมันชอบ มันจะไปตรงไหนก็ช่างมันมันออกจากจิตดวงนี้ เห็นชอบออกจากจิต ดำริชอบมันออกจากจิตเมื่อจิตมันตั้งไว้ชอบแล้วมันจะชอบกันไปหมดนั่นแหละไม่มีอะไรจะไม่ชอบ มรรคทั้งหลายเหล่านี้มันสามัคคีกันขึ้นที่จิตใจของเรา เป็นอันเดียว คือความสงบ จุดนี้เป็นทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่าให้เดินมรรค อันนี้เป็นสัมมามรรค อันนี้เมื่อเราคิดแล้วจิตใจสงบ เช่นว่าเราถูกอารมณ์อันใดเกิดขึ้นมา ถ้าเราเป็นสัมมาทิมีความเห็นชอบแล้ว ทุกอย่างมันชอบทั้งนั้นน่ะ ไม่มีผิด เพราะธรรมะท่านสอนในการปล่อยวางไม่มีอะไร เมื่อมีความสุขเกิดขึ้นมา ไอ้ความสุขอันนี้ท่านก็สอนว่าสักว่าแต่สุข ทุกข์เกิดขึ้นมาพระพุทธเจ้าก็สอนว่าอันนี้ก็สักว่าแต่ทุกข์ ไม่มีใครสุขและไม่มีใครทุกข์ เป็นแต่ความรู้สึกเกิดขึ้นมาเฉยๆท่านจึงว่าสักว่าแต่สุขสักว่าแต่ทุกข์ ไอ้ความสุขทุกข์อันนี้มันก็เกิดขึ้นมามี แต่เมื่อเราทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว อาการของสุขนี่มันก็เกิดขึ้นมา แต่หากว่าหาเจ้าของสุขนั้นไม่มี ไม่มีใครเป็นเจ้าของ บางทีทุกข์มันก็เกิดขึ้นมามีอยู่ แต่ว่าทุกข์นั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของของทุกข์ เรียกว่าสุขหรือทุกข์นั้น มันเป็นมาตามเรื่องของมันเกิดมาตามกิริยาของมันมันก็เป็นอยู่อย่างนั้น ท่านจึงบอกว่าถ้ามีความสุขแล้ว ก็ให้รู้ตามความเป็นจริงมันเสียว่า สุขนี้ก็สักว่าแต่สุขไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถ้าทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วท่านก็ให้รับรู้พิจารณามันว่า ทุกข์นี้ก็สักว่าแต่ทุกข์ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แน่ ถ้าเราคิดเช่นนี้เนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิ เราก็ไม่ได้ไปเป็นเจ้าของสุขนั้น เราก็ไม่ได้ไปเป็นเจ้าของทุกข์อันนั้นสุขทุกข์อันนั้นได้เป็นของที่ไม่มีเจ้าของ ไม่มีเจ้าของ ถ้าใครก็ไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ไปเป็นเจ้าของสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อไปเป็นเจ้าของสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นของทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มันไหลไปเรื่อยๆไป บางทีมันก็หายไปบางทีมันก็ได้มา เราก็ดีอกแล้วก็เสียใจ ตามวัตถุทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อว่า อันนี้เกิดความยุ่งขึ้นมาเพราะว่าตัวมิจฉาทิฏฐิมันเข้ามาแทรก มันเข้ามาแทรกให้มีความเห็นผิดเช่นนั้น เห็นผิดอะไร เราเข้าไปเป็นเจ้าของของสุข เราเข้าไปเป็นเจ้าของของทุกข์ เข้าไปแบกสุขอันนั้นไปแบกทุกข์อันนั้นอยู่มันก็หนัก อันนี้มันเป็นมิจฉาทิฏฐิในทำนองอย่างนี้ ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเวทนานี่ก็สักว่าเวทนา พระองค์ตรัสสอนอย่างนี้ เวทนานั่นคือความเสวยสุขหรือทุกข์สองประการนั้นแหละ ถ้ามันเกิดขึ้นมาแต่เวทนานี่ สุขเวทนานี่ก็สักว่าแต่สุขเวทนา ทุกข์ที่เกิดขึ้นมานี่ก็สักว่าแต่ทุกขเวทนาเท่านั้น เกิดแล้วมันก็ดับไป เจ้าของสุขนั่นไม่มีเจ้าของทุกข์นั่นมันก็ไม่มี พระพุทธเจ้าท่านให้พิจารณาอย่างนี้